สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้ครับเรามาทำความรู้จักกับตัวละครที่ชื่อว่า Morris ครับ ที่หลายคนอาจสงสัยว่าตัวละครตัวนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ คลิปนี้ Akara Channel จะมาเล่าให้ฟังนะครับ หนังเรื่อง Shang-Chi เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อ MCU จากของเล่น LEGO ที่มีการปล่อยฉากหนึ่งออกมานะฮะ ที่มีตัวละครที่มีชื่อว่า Morris ครับ ซึ่งก็จะปรากฏในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีความสำคัญต่อ Multiverse ของ MCU ด้วยนั่นเองครับ เป็นตัวละครที่ไม่มีหน้ามีขนมีปีกนะฮะ รวมถึงในของเล่นที่เป็น LEGO เนี่ยก็ได้เผยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวละครนี้ ให้เราได้คาดการณ์กันในชางชีนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องราวของชางชีหลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องราวที่เน้นการผจญภัยธรรมดาธรรมดาถูกไหมครับ แต่จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ มีอะไรที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวนะครับ ที่เรานั้นเนี่ยอยากจะชมหนังเรื่องนี้กันแล้วสิครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดาได้ไม่ยากเลยว่าหนังเรื่อง Shang-Chi and the Legends of the Ten Ring เนี่ยอาจเป็นมากกว่าเรื่องราวของต้นกำเนิดฮีโร่อย่างแน่นอนนะครับ เราจะได้เข้าใจเรื่องราวขององค์กรที่เคยแฝงตัวอยู่ใน MCU ตั้งแต่ Iron Man ภาคแรก อย่างองค์กร The Ten Ring นั่นเองครับ แล้วก็ได้เห็นตัวจริงของ The Mandarin ที่นำแสดงโดยโทนี่เหลียงหรือเหลียงเฉาเหวยที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะมีฉากหนึ่งที่เราได้เห็นฉากการรบโบราณสมัยก่อนนั่นเลยนะฮะ มีตัว Foodog ที่สามารถมีชีวิตอยู่จริงฮะ หรือแม้แต่มังกรใต้น้ำครับ ที่ของเล่นก็ได้เผยให้เราได้รู้จักว่าเขาคือ The Great Protector นั่นเองนะครับ ความตั้งใจของ Marvel ในการนำเสนอชางชีนั้นเนี่ยมันอาจมีความเป็นแฟนตาซีอยู่มากพอสมควรครับ รวมถึงเรื่องราวในเฟส สี่ ที่เน้นในเรื่องของการเกิด Multiverse ความจริง ไทม์ไลน์ และก็มิติต่างๆ ซึ่งตัวละครตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวละครสัตว์โบราณ ที่มีชื่อในเรื่องของชางชีว่ามอริสนั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันว่าตัวละครมอริสเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครหนึ่งซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องราวใน MCU ก็เป็นได้ครับ ซึ่งก็ได้มาพร้อมกับของเล่น action figure ของ Katy นะฮะในเซตเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งก็อาจจะเดาได้ว่ามอริสเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกับ Katy หรือเป็นสัตว์เลี้ยงของ Katy ที่เป็นสัตว์เลี้ยงในตำนานของเธอก็เป็นได้ครับ รายละเอียดเกี่ยวกับตัวมอริสนะฮะยังไม่มีใครทราบรายละเอียดมากนักครับ แต่เราก็สามารถค้นคว้าตามตำนานจีนมาเล่าให้กับทุกคนได้ทราบกันได้ครับ ซึ่งตามตำนานจีนนั้นเนี่ยมอริสเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่มาจากสัตว์ในตำนานที่ชื่อว่าฮุ่นตุ้นนั่นเองนะฮะ
混沌。
หรือบางตำราก็เรียกว่าตี้เจียงนะฮะ
帝江。
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกไหมนะฮะ แต่ฮุ่นตุ้นและตี้เจียงเนี่ยเป็นสัตว์ในกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในตำนานจีนนั่นเองนะครับ โดยผมก็อ้างมาจากหนังสือตำนานของสัตว์ต่างๆของจีนเล่มนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งฮุ่นตุ้นเนี่ยนะฮะมีหกขา มีปีกไม่มีหูหรือตานะฮะถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นสัตว์ที่สร้างจักรวาลนี้ขึ้นมาครับรวมถึงสามารถสร้างความโกลาหลวุ่นวายไม่ว่ามันจะไปอยู่ที่ไหนนะฮะความโกลาหลวุ่นวายนี้ก็จะเกิดขึ้นครับรวมถึงความสามารถของมันนะฮะมันชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบเต้นรำด้วยครับแต่บางตำนานนะครับก็บอกว่าเทพเจ้าองค์เนี้ยหรือเทพเจ้าฮุ่นตุ้นองค์เนี้ยนะฮะเป็นเทพเจ้าที่สามารถเอาความเป็นอันตรายเข้ามาสู่จักรวาลนี้ครับและบางตำราก็เรียกมันว่าเทพเจ้าแห่งความโกลาหลหรือเทพเจ้าแห่งความวุ่นวายนะครับ God of Chaos นั่นเองครับซึ่งก็ต้องมาดูว่า MCU เนี่ยจะตีความตัวละครนี้ให้ออกมาในรูปแบบใดครับทีนี้ตัวละคร Morris เนี่ยอาจจะส่งผลต่อ Multiverse ใน MCU ก็เป็นได้นะครับเพราะการที่ MCU เลือกสัตว์ในตำนานตัวนี้ขึ้นมาจากเทพนิยายจีนนะครับเขาอาจจะบ่งบอกถึงความสำคัญที่มีต่อหนังมากๆก็คือเรื่องราวของ Multiverse นั่นเองนะฮะเพราะว่า Multiverse ก็ได้เกิดขึ้นใน MCU แล้วนะครับความเชื่อมโยงของหุ้นตุ้นกับการสร้างจักรวาลเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่เป็นจุดกำเนิดของตัวละครตัวนี้ครับและนั่นก็อาจจะเป็นที่มาของ Morris ตัวละครที่มาจากสายพันธุ์ของฮุ่นตุ้นนั่นเองนะครับซึ่ง Morris เนี่ยอาจจะเป็นชื่อที่ Katy ตั้งให้กับเขาก็เป็นได้ครับเผ่าพันธุ์ของเขานะครับอาจจะดำรงอยู่ก่อนการเกิด Multiverse ในอดีตครับแล้วมันก็อาจจะมีหลายเผ่าพันธุ์ทั้งเผ่าพันธุ์ที่เป็นตัวดีและก็เป็นตัวร้ายครับแต่ Shang-Chi เนี่ยอาจจะเรียนรู้มันแล้วก็ใช้มันควบคุมความวุ่นวายที่เกิดขึ้นใน Multiverse ก็เป็นได้ครับซึ่ง Morris เนี่ยอาจเดินทางไปยังความจริงที่แตกต่างนะครับหรือแม้แต่สร้างหายนะให้กับ Multiverse แล้วก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ The Mandarin ที่ Mandarin เนี่ยใช้ตัวนี้เป็นเครื่องมือในการที่จะย้อนเวลาไปในอดีตของเขาก็เป็นได้ครับนอกจากนี้เนี่ย Morris เนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่ทำให้เราเนี่ยเข้าถึงในเรื่องราวในหนัง Spider-Man No Way Home รวมถึง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ด้วยนั่นเองนะครับที่ Morris เนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่นำพาเรื่องราวพวกนี้ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดยมี Wong Benedict Wong เนี่ยนะฮะเป็นตัวเชื่อมตัวละครพวกนี้นั่นเองนะครับเพราะ Wong เองเนี่ยอาจจะรู้ถึงความสามารถของ Morris แล้วก็เป็นได้ครับอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ Morris เนี่ยอาจจะเป็น Nexus Being หรือไม่ครับจากแนวความคิดของคำว่า Nexus ทั้งใน comic และในภาพยนตร์นะฮะก็คือคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงกระแสเวลาหรืออนาคตได้ครับสามารถทำให้เกิดการเบี่ยงเบนเส้นเวลาหลักที่สอดคล้องกับซีรีส์โลกิที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดการแตกแขนงของเวลานั่นเองนะครับใน comic เนี่ยบุคคลที่สามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องราวพวกนี้ได้ก็คือ Scarlet Witch ครับหรือที่เราเรียกว่า Nexus Being ซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในตัวละครของ MCU ที่นำเสนอประเด็นนี้ใน WandaVision ไปแล้วนะฮะที่เราเนี่ยเริ่มจะเห็นความเก่งกล้าของเธอในซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองนะครับที่มันอาจจะส่งผลต่อ Multiverse ของ MCU อย่างมากในอนาคตครับ นอกจากนี้นะฮะโลกิก็คือตัวละครที่เป็นผลให้เกิด Nexus Event ต่างๆ มากมายนะครับจากซีรีส์โลกิที่เราได้ชมกันไปครับ เพราะว่าเราจะเห็นตัวแปรของโลกิเกิดขึ้นมากมายนะครับโดยเฉพาะ Sylvie ครับเพราะว่าตัวแปรพวกนี้เกิดขึ้นมาจากการเกิด Nexus Event นั่นเองครับและใน Shang-Chi นะครับตัวละคร Morris เนี่ยอาจจะเป็นตัวละครหนึ่งที่เชื่อมโยงและมีความสำคัญกับการสร้างเส้นทางของไทม์ไลน์ที่มันอาจจะไปในทางที่ดีหรือทางที่ร้ายก็ได้ อันเนี้ยเราต้องมาดูแล้วก็ติดตามต่อไปในหนังเรื่อง Shang-Chi นั่นเองครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องราวของเฟสสี่ครับ ดูเหมือนว่าเฟสสี่เนี่ยจะนำเสนอในเรื่องราวของความโกลาหล ความเป็น chaos อะไรต่างๆ มากมายเนี่ยนะฮะ ซึ่งตัวละคร Morris เนี่ยอาจจะเป็นตัวละครหนึ่งที่สานต่อคอนเซปต์เรื่องราวความโกลาหลนี้ใน MCU ครับ ที่จุดชนวนจากซีรีส์ WandaVision แล้วนะฮะ ที่เราได้เห็นวันด้าเนี่ยใช้พลัง Chaos Magic ของเธอในการสร้างโลกปลอมหรือ WestView ขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวความโกลาหลต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนี่ย มันก็ส่งผลไปยัง The Falcon and the Winter Soldier ครับ ที่เล่าเรื่องราวถึงเขตแดนและผลพวงจากการ blip นะฮะทำให้เกิดความวุ่นวายต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนโลกของเราครับ ซึ่งนั่นก็เป็นผลพวงทำให้กลุ่ม The Flag-Smashers ออกมาต่อต้านนั่นเองนะครับ หรือแม้แต่ในซีรีส์โลกิเองครับทำให้เกิดการแตกแขนงของไทม์ไลน์เกิดความวุ่นวายโดยไม่รู้จบเลยนะครับ โดย Sylvie เนี่ยได้บอกกับโลกิว่าจักรวาลเนี่ยต้องการหลุดพ้น ดังนั้นจักรวาลจึงแสดงความสับสนวุ่นวายให้เราได้เห็นนั่นเองนะครับ
The universe wants to break free, so it manifests chaos.
เพราะฉะนั้นเนี่ยความโกลาหลความวุ่นวาย ความเป็น chaos ต่างๆ ที่เกิดขึ้นใน MCU เนี่ยมันอาจจะเล่าผ่านตัวละคร Morris ตัวนี้ก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ไปทวีความเข้มข้นใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ ที่มันจะกลายเป็นการยกระดับความบ้าคลั่งของ Multiverse ตามชื่อเรื่องนั่นเองครับ และนี่ก็คือตัวละครของ Morris นะฮะที่เป็นตัวละครสัตว์ในตำนานของจีนครับ ที่ผมนำมาพูดคุยสร้างประเด็นให้กับชาวอัคราได้เข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยประเด็นที่ผมพูดมาเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นเลยในชางชีก็เป็นได้นะครับ ผมมองจากหนังเรื่องต่างๆ ซีรีส์ต่างๆ มารวมกัน แล้วก็เอามาร้อยเรียงเป็นความเข้าใจที่ผมได้กลั่นกรองออกมานั่นเองนะครับก็เป็นว่าคลิปนี้ครับถ้าผมนำเสนออะไรผิดไป หรือใครที่มีประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ